สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาพบกับผมนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนสาย 24 โชคชัยเดชอุดม ตรงบริเวณจุดนี้เป็นจุดยูเทิร์น วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูอะไรสักอย่างหนึ่งนะ โอ้รถเยอะข้ามยากนะสำหรับเย็นวันนี้ วันนี้ตรงกับวันที่ 6 มีนาคมพ.ศ. 2567 ขณะนี้เป็นเวลา 17:30 น.ถนนเส้นนี้ สำหรับคนที่ชมที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้รถที่จะมาจากนู้นนะฮะถ้ามาจาก หนองบุญมากมาจาก บุรีรัมย์เส้นสายหลักถนนสาย 24 ที่จะมุ่งหน้าเข้าไปทาง อำเภอปักธงชัยนะ โอ้มันข้ามยากเหลือเกินนะว่าจะพาไปดู ผมเห็นตู้คอนเทนเนอร์นะเป็นจุดตรวจของสภ.โชคชัยนะ เดี๋ยวนี้เขาลงทุนเอาตู้คอนเทนเนอร์มาตั้งแล้วนะคุณผู้ชมดูเนี่ย ทำเลเหมาะเลยนะ โอ้รถมันเยอะมันข้ามยากนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรฝั่งทางด้านนู้นตอนนี้รถบรรทุก รถยนต์ส่วนบุคคลช่วงนี้เป็นช่วงคนเลิกงานรถเยอะครับต้อง ระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษสภาพการจราจรสำหรับเย็นวันนี้ถนนโชคชัยเดชอุดม ถ้าคุณผู้ชมมาจากหนองบุญมากที่จะมุ่งหน้าไปทางปักธงชัยไปทางโคราช ออกไปนู้นน่ะชัยภูมิสายมิตรภาพ สภาพการจราจรโดยรวมสำหรับเย็นวันนี้ไม่เป็นปัญหานะ เดี๋ยวผมข้ามไปนิดนึงนะ รถเยอะครับคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรสักนิดนึงนะแล้วเดินทางต่อ ตรงบริเวณจุดนี้เป็นจุดยูเทิร์นรถนะ ที่มีเจ้าที่ตำรวจสภ.โชคชัยนะ ที่มี FC แล้วก็มีพี่น้องประชาชนเขาร้องเรียนมาในยามกลางคืนนะ ตรงบริเวณจุดนี้เราเคยลงมา 2-3 ครั้งแล้วนะฮะ ก็แต่ก่อนไม่มีตรงนี้นะฮะไม่มี ตู้คอนเทนเนอร์นะฮะเราจะมา สำรวจดูว่าตู้คอนเทนเนอร์ตรงนี้เขาเอามาทำอะไรกัน จุดตรวจ อะไรเนี่ย ชุมชน สกัดกั้นยาเสพติดและป้องกัน ปราบปรามอาชญากรรมมันสกัดกั้นยาเสพติดจริงไหม ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมจริงไหมเนี่ย ดูตู้คอนเทนเนอร์โหเดี๋ยวนี้เขาทำกันแบบนี้ดูดิ ลงทุนเอาตู้คอนเทนเนอร์มาตั้งนะตรงบริเวณจุดนี้เนี่ยเป็น น่าจะเป็นพื้นที่ของเอกชนนะฮะตรงนี้ นี่ครับดูครับ ก็จะมีโต๊ะมีเก้าอี้โอ้โหนี่เต็มเลยด้านหลัง นะ ป้ายจุดตรวจสภ.โชคชัย น่าจะมีการตั้งทุกคืนนะฮะตรงนี้นะ ก็ฝากนะครับผู้ที่มีอำนาจนะ มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะลงมาตรวจสอบดูหน่อยนะ มาทำกันแบบนี้ถูกต้องหรือไม่นะตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเห็นไหม เขาใช้ตู้มาตั้ง แล้วอย่างนี้มันโปร่งใสตรวจสอบได้ตรงไหนอะนะมันเป็นตู้ทึบ ตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ นำมาวางมาตั้งเมื่อก่อนไม่มีอะไรนะ เป็นที่โล่งๆเปล่าๆแล้วทีนี้ก็จะมี FC เขาแจ้งมา เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันนะ จุดตรวจ ยาเสพติดแต่เรียกประชาชนลงมาตรวจฉี่นะ ตรงบริเวณจุดนี้นะฮะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูว่าห้องน้ำมันถูกสุขลักษณะ เป็นไปตามกฎกระทรวงหรือไม่นะฮะการที่บังคับ ให้ประชาชนลงมาฉี่ข้างถนนเนี่ยดูดิฮะ มีอยู่แค่นี้โถฉี่ นี่ฮะ เป็น เอาแผ่นสังกะสีมากั้นไว้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังว่าเขาฉี่กันยังไงโหดีเห็นไหม มีแต่รอยฉี่ทั้งนั้นเลยเห็นไหม สกปรกมากนะเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคดู แล้วก็ต่อท่อมานี้ตรงนี้ ก็ไหลลงนี่ดิครับพี่น้องเห็นไหม มันไม่มีบ่อพักเลยเห็นไหม มันก็จะกลายเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคดีๆนี่เองนะ ก็ฝากไปยังกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าเขตเทศบาล อบตนะช่วยมาตรวจสอบหน่อยนะเพราะว่ามีพี่น้องประชาชนเขาร้องเรียนมากันเป็นจำนวนมาก สำหรับตรงบริเวณจุดนี้นะฮะเป็นจุดตรวจของสภ.โชคชัย โดยกล่าวอ้างว่าเป็นจุดตรวจยาเสพติด แต่มีนัยยะแอบแฝงนะฮะมี FC ประชาชน ผู้ที่ถูกตรวจผู้ที่ขับรถ ผ่านไปมาสัญจรเส้นทางถนนเส้นนี้สายนี้เพราะมันเป็นถนนสายหลักนะ เรียกประชาชนเข้าไปตรวจในตู้นี้นะ ถ้าเกิดว่าตรวจเจอฉี่ม่วงตรวจไม่ผ่าน มีการเรียกเข้าไปในตู้นี้หรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากนะผู้ที่มีอำนาจนะ ลงมาตรวจสอบหน่อยนะครับนะ ว่าทำแบบนี้มันถูกต้องแล้วหรือยังถูกต้องหรือไม่นะนี่ตู้คอนเทนเนอร์อย่างดีเลยนะ ดูดิครับ ลานกว้างนะ แต่ก่อนไม่มีนะพอมันมีแปลกๆนะประเทศไทยเนี่ยเห็นไหม จุดตรวจชุมชนจุดสกัดกั้นยาเสพติดและป้องกันปราบปรามอาชญากรรมสภ.โชคชัยจังหวัดนครราชสีมา โอ้นี่มีติดแอร์ด้วยครับคุณผู้ชมเห็นไหมล่ะเนี่ย เอาอำนาจอะไรนะครับที่เอา เรียกประชาชนลงมาตรวจฉี่ในยามกลางค่ำกลางคืนตรงบริเวณจุดนี้นะ มี FC แจ้งมานะ แจ้งมาเยอะด้วยเส้นนี้มีทุกวันนะ เห็นมีแจ้งมาบ่อยมากนะ เป็นจุดยูเทิร์นจุดเดิมๆที่เดิมๆนะ ก็จะมีการปฏิบัติแบบเดิมๆนะ เดี๋ยวเราจะ ไม่แน่นะเดี๋ยวจะ มาดูที่ว่าตอนกลางคืนนะ ส่วนมากเขาจะมีการตรวจช่วงดึกๆใกล้สว่างนะ ที่มี FC แจ้งมาผู้ที่ถูกเรียกตรวจนะ บางทีบางครั้งบางคนเขาไม่กล้าที่จะนำเสนอหรือว่าถ่ายทอดสดออกสู่สายตาพี่น้องประชาชน เพื่อเป็นการป้องปรามแล้วก็ป้องกันนะ ในการบังคับใช้กฎหมาย แบบตรงไปตรงมาหรือไม่นะเรายังไม่มีหลักฐานนะ สำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดนะที่เดินทางผ่านเส้นทางดังกล่าวนี้ ถนนสาย24โชคชัยเดชอุดมนะ ถ้าท่านใดถูกเรียกตรวจตรงนี้เป็นจุดตรวจฉี่นะเขาบอกว่านะ ถ้ามีการเรียกตรวจเรียกอะไรก็แล้วแต่นะถ้าหากว่าพี่น้องท่านใดมีข้อมูล หรือว่าถูกตรวจแล้วไม่ผ่านมีการบังคับ มีการเรียกรับผลประโยชน์ยังไงก็ฝากส่งข้อมูลมาให้หน่อยนะรายละเอียดต่างๆในการ เรียกรับผลประโยชน์นะ ถ้ามีนะฮะ ช่วยส่งมาให้หน่อยนะฮะแท็กมาทางแชทผมก็ได้หรือไม่ ส่งไปทางเพจ ทางกลุ่มก็ได้นะใครก็ได้นะครับนะตรงจุดนี้เพราะว่า พวกผมเคยลงมาหลายครั้งหลายทีแล้ว เมื่อก่อนมันจะไม่มีตู้คอนเทนเนอร์แต่นี้เขามาปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ แบบใหม่นะทันสมัยกว่าเดิมดูฮะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องสมควรหรือไม่สมควรนะ การที่นำตู้คอนเทนเนอร์มาตั้งมาวางแบบนี้เนี่ยจริงๆมันต้อง เป็นตู้หรือว่าเป็นป้อมอะไรก็แล้วแต่ที่มันต้องโปร่งใสมองเห็นมองทะลุปรุโปร่งเพื่อความ โปร่งใสตรวจสอบได้ตามนโยบาย ของผู้บังคับบัญชาของพวกคุณที่ มอบมานะมอบให้นะที่ว่าสามารถตรวจสอบได้โปร่งใสทุกสิ่งทุกอย่างในการบังคับใช้กฎหมายกับพี่น้องประชาชนผู้ที่สัญจรไปมา ผ่านเส้นทางดังกล่าวนี้นะฮะเป็นถนนโชคชัยเดชอุดม ถนนสาย24ก็ฝากไว้นะครับคุณผู้ชมครับ จะเดินทางต่อนะจะลงมา รายงานแล้วก็มานำเสนอให้ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหรือว่าพี่น้องท่านใดที่ถูก เจ้าหน้าที่ตำรวจตรงจุดนี้ เรียกตรวจโดยที่ไม่รับความ เป็นธรรมแบบตรงไปตรงมา หรือไม่มีการเรียกรับผลประโยชน์ถ้ามีข้อมูลขอความกรุณาส่งข้อมูลมาให้ด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับเย็นวันนี้นะก็คงจะเดินทางต่อสำหรับสภาพการจราจรโดยรวมทั้งเข้าทั้งล่องไอ้ทั้งขึ้นทั้งล่องนะ ก็ไม่เป็นปัญหา รถยังคล่องตัวดีอยู่นะทั้งที่จะไปทาง บุรีรัมย์ไปหนองบุญมากไปทาง สายอีสานนู่นแหละอีสานใต้บุรีรัมย์ขึ้นไปทางอุบลนี่ก็รถยังขึ้นล่องคล่องตัว สบายๆไม่เป็นปัญหาสภาพการจราจรสำหรับเย็นวันนี้นะครับก็ฝากไว้ครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฝากเป็นข้อมูลนะครับพี่น้องถ้าใดมีข้อมูลหลักฐานก็ช่วยส่งมาให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ